สวัสดีค่ะ FC นี่เป็นครั้งที่ เท่าไหร่ฉันไม่นับแล้วนะ ที่ฉันมายืนดูพา FC มาดูตึกถล่มตรงนี้ เขาบอกว่าล่าสุดจะเหลืออยู่ประมาณ สูงอยู่10 เมตร ฉันก็ตามข่าวมาตลอดทั้งสัปดาห์นะ ก็ดูในข่าวก็ว่ามันยุบไปเยอะแล้ว แต่มาดูจริงๆเข้า โห จากพื้นเนี่ย มันไม่ได้เตี้ยไปเท่าไหร่เลยอ่ะ แล้วก็ เครื่องจักร แมคโครชนิดต่างๆทั้งเครื่องตักเครื่องเจาะเครื่องหั่น ก็ทำงานกันเกือบตลอดเวลา โอ้ยังสูงอยู่เลยอะค่ะ ประมวลด้วยสายตาแล้วไม่น่าจะต่ำกว่า10 เมตร ก็พา FC มาดู ยังไม่เปิดร้านนะยังไม่เปิดร้านที่จตุจักรกัน มาดูก่อน มาดูความคืบหน้า เอาให้เห็นกับตาไปเลย โอ้เขาบอกว่าจะสิ้นเดือนนี้มันจะเสร็จเหรอเนี่ย เหล็กยังกับฝอยขัดหม้อ ก็เอาใจช่วยนะเอาใจช่วยทุกฝ่าย ให้สำเร็จดังที่ตั้งใจไว้ โอ้ยังสูงอยู่เลยอ่ะ แต่เขาก็ยังทำงานกันไม่หยุดเลยนะ เครื่องจักรก็ทำงานตลอดเวลา พอเครื่องจักรหยุด ก็ คนก็เข้าไปสำรวจ ในพื้นที่จริง อันนี้ด้านล่าง ด้านบน มูลนิธิต่างๆก็ยังอยู่กันครบเลย อันนี้ก็ รถ ที่มาขนเศษเหล็กออกไป เศษปูน ไปแล้ว ตรงที่ฉันพา FC มายืนนี่ก็แดดร้อนเปรี้ยงเลยอยู่บนสะพานลอย โอเค ก็พา FC มาดูแค่นี้ก่อนนะคะมาตามติดตามความก้าวหน้า เดี๋ยวจะไปเปิดร้านก่อนค่ะสวัสดีค่ะ